สวัสดีพี่น้องครับสุคนครับ มื้อนี้สิพาเฮ็ดแนวกินนะครับ เฮ็ดลาบเป็ด แต่ว่าเป็ดคั่วไว้แล้วนะครับ เป็ดเหลือแต่มื้อนั่นแหละ แต่บัดนี้สิมาเก็บพวกอ c เซสซอรี่ <laughs> เก็บผักเก็บหยังนะครับ ไว้ถ้าไปกินกับลาบเป็ดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิเป็นผักอีหยังนะครับ ลาบเป็ดก็สิมีอันนี้นะครับ ใบบักหูดทอด ผู้ใดเคยกินใบบักหูดทอด ใบมะกรูดทอด ทอดไว้ได้กินลาบเป็ดนี่ ผักพวกกับพวกหยังกะสิ แถวบ้านลาวเนาะ แถวบ้านลาวกะสิเป็นนี่ละ ใบมะกรูดทอดนะครับ ใบมะกรูดทอด มีพริกแห้งทอด แล้วก็อีกมีสิ่งหนึ่ง นี่ ผู้ใดเคยกิน ผู้ใดเคยกินบ่ นี่ฮะ เก็บเอาใบ ต่อ เอาใบมันอ่อนบ่ คือใบจั่งใดวะ ใบบักมี่นี่แหม เอาใบอ่อนมัน นี่ ใบอ่อนส่ำนี่แหละ จำบ่ได้ว่ามันสิใบประมาณใด ใบประมาณนี้แหละนะฮะ ใบอ่อนประมาณนี้ รสชาติคล้ายๆ จั่งใดวะ คล้ายๆ สาหร่ายทอด แซ่บเด้ ผู้ใดเคยกิน ผู้ใดเคยกินใบบักมี่ทอด ครับ ข่าใบบักกูดก็เก็บมา นี่ใบบักมี่ เก็บไว้
อันนี้เห็นว่าไปจับข่าอ่อนมาไว้ถามมันแน่สั่น
อันนี้แยกไว้แล้วนะเนี่ย
หนังกระต้มอยู่ตัว
แล้วฟักกระดูกมันก่อน
เอา ต้องลวก
มันเอาเขียงไปฮองใส่ถาด มึงจะเอาเขียงไปฮองใส่ถาด ถาดกูสิแตกซะดอก
เออ
เป็น
มึงก็บ่เอาใส่ถาด มึงเอาใส่ถาดนั่นมึงสิฟักซะดอก
มันเอาใส่ใส่เกาะ
เอาใส่ในถาดนี่
เอาเขียงใส่ถาดแล้วก็ฟักติ
เออ บ่ มันได้บ่ได้ฟัก มันเฮ็ดโปกๆ จังซี่ล่ะ แม่เลยว่ามึงไปเอาเขียงอันใส่ในถาดกู มันก็แตก ถาดกูก็แตกมึงตัวแล้วจ้ะ
อีเอ็ม
แต่มันโง่เนาะ
บอกแล้ว บอกว่าเอาใส่ถาด เจ้าไปใส่ถาด มันยังย่อไปใส่ถาดอีกอยู่ เจ้าบ่บอกข่อยเนาะ เอ้า กูบอกมึงอยู่นี่ซั่น
บ่มีความเป็นผู้หญิงจักเม็ด ว่าน่ะเป็นกระเทย มันไปหยังก่อแม่
ไปเฮ็ดอันนี้แล้ว
โอ้
เฮ็ดอันนี้แล้ว
อันนี้บ่มีตะไคร้บ่แม่
โอ้ย ตะไคร้ก็ดี บ่มีเด้
เอาวางซะ
เดี๋ยวไปหามัน ของมันสั่นบ่มี
อันนี้คือหั่นใส่ต้มได้นี่
มาใส่เขา
อันนี้หั่นใส่ต้มนะฮะ
วิ่งไปป่าก็มันเศร้า มันหักมามันตรง
ต้มไว้ซดน้ำนะ ง่ายๆ
แม่นข้างหลังบ้าน
เขาสิย้ายมายามมื้อใดก็เล่านี่
จ้า อันเขาบ่เอาก็สิย้ายอยู่ตัว
อ๋อ เขาบ่เอาแล้วแหม เจ้าสิไปขายให้หยัง
นั่นละ เขาบ่ พอมึงว่าถามเขาซะก่อนว่าสิเสียสินได้ เขาบ่เอาก็บ่ยากนะ
บ่ต้องขายดอก พอแล้วเปียงเนาะ ใช่ไหม เพียง หม้อเฮาอยู่ไสต่อ อยู่ไส บ่แม่น บ่แม่น หม้อนี่
พุ้น พุ้นอยู่ทางหลังพุ้น
หม้อใหญ่โพดอันนั้นแหม นี่ ต้มใส่หม้อนี่ เอา ล้างใหม่ หม้ออันนี้หม้ออีหยังนี่ ไอ้มึงสิเฮ็ดจั่งใด
ก็สิต้มนี่ตัว ต้มล้วนนี่เด้
หม้อนี่ก็ได้ สันยังใส่น้ำหลายปานนี้ออกอีก
ผัวมา ผัวมาก็ดีแล้ว
เอาเกลือมาใส่แหน่ บักหูดใส่โลด จับเอียงจับกง
ถ้าผ่าใส่เกลือแล้วถูกมันสิเข้ม
เอายัง
เกลือจักหน่อย แล้วตั้งใส่มันเดือดก็สิใส่ ใส่แล้วบ่
ได้แล้ว
หามตบมาให้ แอมไปซื้อแน่ ผักชีผักหอมมาในตู้เย็นยังบ่ เบิ่งกันหน่อยแอม ตั้งกระทะไปนี่ ตั้งกระทะไป เฮาเฮ็ดอันนี้สุกแล้วนะครับ เฮารวนประมาณนึงแล้วก็อ้อน ต้มประมาณนึงแล้วก็มารวนใส่กระทะ ผัดๆ อีกจักหน่อย พอแล้วนี่
พอแล้ว
กรองซะเลย
อุ้ย ยังดอกขามือระเบิด
เอาเข้ามาเรียกออกไง
เอาตัวไปฟังอีกทีนะ
เออ เอาก็ลืมเบิ่งมันซอยตอนบักใหญ่หนึ่งอีตอ โอ้ย อีเอ็มนี่เฮ็ดบ่เอาเนาะ
มันก็เฮ็ดจังซี่แหละนี่ โคโลคิเลคือมันนี่
ตอนใหญ่โพด อันซุมตอนใหญ่ก็ได้ มันซอยบ่ขาด
เฮาละปึกเอง
เฮานี่แหละซั่วเอง เฮาใส่มันไว้เฮ็ดหยัง
แม่น
เฮาพลาดเอง ถือว่าพลาด
เฮาพลาดตั้งแต่เอาตะไคร้ลงเลยเนี่ย
เออ กูความหมายนั่นกูว่าสิให้มึงเอานั่นตรงแล้วกันนะลงไปลวกซื่อๆนะ ขามเปียกแล้วแม่นบ่
ไปแล้ว
เอาเป็ดมาเลย เอาโครงเป็ดมาใส่ อันนี้ต้มต่อครับ ต้มน้ำไว้แต่สด เพราะว่ามันเป็ดมันอันบ่หลาย มันเดือดๆมันจะบ่คาว เราจะบ่คนมันได้บัดนี้ ใส่เลยใส่เลยใส่เลย เนี่ย บึบ เอา โอ้ ปานห่าน ล้วนเลยบ่นี่
ฟ้าวใส่กระเทียมก่อน
เอาว่าซั่น คือได้ใส่กระเทียม
มันเลิศ มันเลิศ
โอ้ย สูตรใดน้อ อิหยังคือจะได้ใส่กระเทียมวะ ตองพากูเฮ็ดไปทั่วเด้นี่
เสียอาจารย์ เสียอาจารย์ เสียหมอ หมอเรียนมา
เฮียเซฟคือหลายแต่สู
อย่างตายอีหาอุ้มเฮีย
ให้ใส่หลาย เออ นี่ ต้มเป็ดนะครับ ต้มอันโครงมันกับกระดูกมันไว้แต่สด ถ้ามึงเลยไปเป็นจั่งซี้ได้บัดนี้ ต้มจั่งซี้ได้บัดนี้
เฮ็ดจั่งใด
บ่มีตะไคร้ บ่มีนั่นใบมะกรูด บ่มีหยังเด้
เอา
ต้มโครงเป็ดเขาเจ้า เขาเจ้าลาบเป็ด
มันก็บ่
ลาบนี่คล้ายๆของเฮา แล้วก็ทอดกระเทียม อันหอมเจียวใส่ แต่ว่าทางนั้นต้มผัดเป็นต้มจืดแหม
เอา
ต้มแบบใส่อันบักฟักกันแหม
เอา
เออ นั่นแหละ ใส่บักฟัก ใส่ใบหัวหอม ใส่ใบหอมมาซื่อ เป็นต้มจืดเป็ดแหม กูถาม กูว่า เอ้า มันบ่คาวบ่ แต่ว่ามันก็บ่คาวดอก แต่ว่ามันบ่คือบ้านเฮานะ อันนี้คือหยอดน้ำมันใส่จักหน่อยครับ อ๋อ คือหลายแท้
โอ้โห นี่ลงหลายตัว
ขอจักหน่อย เออ เออ
โอ้
เอาใส่ฮอดกระเทียม มันจั่งหอมติ อันนี้คือต้มสุกแล้วครับ ต้มสุกก็มาผัดอีกทีหนึ่ง เอา ผัด อ๋อ ตอนนี้มันใหญ่เลย
มันก็จะหอมๆหน่อย
หอมอยู่ หอมเลยแหละ มันร่วนเกินไปแล้วเด้นี่
เฮ้ย เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นอิตาลี
อีนี่มันเฮ็ดแบบหนังกรอบบ่ไหวเด้อ ซอยใส่อยู่บ่
ใส่ตัว จักหน่อย
ซอยข่าใส่จักหน่อย ใส่ข่าใส่คือลาบเฮานั่นเนาะ แอมให้พ่อกูกินแหน่ ช่วงนี้บริโภคน้ำแดงก่อนพี่น้องครับ เครื่องในใส่นี่ ผงชูรสนี่ขาดบ่ได้เลย โอ้ย หลับตา โอ้ย นิดหน่อย ผงชูรสนิดหน่อย พริกผง ดิกจิก อีกแน่ เออ
เป็นผู้หญิงห้ามกินเผ็ด
เพราะว่าเฮาสิมีผักกับอยู่แล้ว คือบักพริกทอด เฮาอย่าไปเฮ็ดเผ็ดไว้เด้ เข้าบ่ได้ ข้าวคั่ว โอ้ย มาหลายแท้แม่ ใส่เบิดโลดก็บ่ จั่งหอม
มันสิแข็งคือส้ม
นาว บักนาว บักนาวสดเด้อ อย่าไปใส่บักนาวอันขวดเด้อ มันบ่แซ่บ
น่ะ
พอ น้ำปลาครึ่งขวด จะกินข้าวแล้วบ่พ่อ
กินได้ละ
กินกับหยัง
แม่เอาหมกแม่เอาไป
ฮะ
กินลาบเป็ด
ก็ว่าถ่ากินลาบเป็ด
บ่ ก็กินอิ่มแล้ว เอาได้บ่นี่
ซื้ออันต้นนั้นมาไว้ถ้าปลูก
คือบ่พอสุรสนี่ล่ะ
โอ้ย อย่ามาสะหัว เออ มะม่วงอันฟ้าลั่นกับอันน้ำดอกไม้ เป็นกลิ่นเข้มๆ ต้นใหญ่ 200
ซิม
ต้นน้อย 50
เอาไปนี่น้องซื้อต้นละ 100
ใส่ข้าวคั่วอีกบ่
เป๊ะมากเลย พอดีแล้ว
เอาเลยบ่
เอาเลย
ใส่จานเลยนี่
ใส่เลย เป๊ะแล้ว อย่าฝ่าใส่ มานอนเฮียนได้นี่ ไปนอนพุ้นได้นี่ นอนทงนอนหยังพุ้นเด้ บ่เคยนอนเฮียนจักเทื่อ
ฮะ บ่ เออ มื้อรุ่นเฮาต้องไปซื้อบ้านตรงนี้
ก็สิไปวันนี้วันอังคารให้ไอ้ละพ่อไป
ทอดใบไม้บัดนี้พี่น้อง อันนี้คือกับแกล้ม ใบบักหูดบ่ คือใบบักมี่ ทอดใบบักมี่ก่อนบ่ บ่ต้องตกใจ น้ำมันนี่เพิ่งทอด <laughs> เดี๋ยวจะดราม่า มันเพิ่งทอด เพิ่งทอด อันนี้คือทอดปลาแซลมอนเมื่อวานเนี้ย ได้เก็บไว้ เสียดายมันหลาย
เอาถาดใส่
ตั้งให้มันเดือดก่อนเด้อ ล่าสุดได้เปลี่ยนแผนพี่น้องเอ้ย ได้มาใส่เตาถ่านบัดนี้ แก๊สเบิดพอดี ล่าสุดได้เปลี่ยนแผนพี่น้องเอ้ย ได้มาใส่เตาถ่านบัดนี้ แก๊สเบิดพอดี นี่ล่ะคือข้อระวังเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ <laughs>
เฮ้ย ว่ามันทอดหูจงอางหมด
พอแล้วบ่
แสบตาควันไฟถึงน้ำมัน
มึงต้องมาทางนี้หรือเปล่า เนี่ย
เออ
มันมีหลายบ่นั่น บ่ได้เก็บมาหลายหรือเปล่า หมดไป
นั่นแหละ
เอา ใบ ก็หน่อย
มีด้วยเนี่ย
เด้ แนวแซ่บแซ่บว่าแบบบ่ฮู้อีกเด้อแบบนี้ เลิศแล้ว เลิศแล้ว ความรู้สึกแบบนี้นี่คือสาหร่ายนี่แหละ คือกินสาหร่ายนี่แหละพี่น้อง
สุกบ่ล่ะนี่สุก
สุกแล้ว
กรอบครับผม
กรอบ กรอบ
เดี๋ยวบอกเด้อ แบบบอกกูแห้งเย็นแห้ง
กรอบกรอบ เอา เลย นั่น ดังสวดๆ แสดงว่ากรอบ บึบ ข้อควรระวัง พอแล้วบ่
พอแล้ว ไปก็นี่จะใหม่
เออ มันไวเนาะ อันนี้ต้องทอดคราวเดียวเด้นี่ ไม่ทอดโดน แป๊บเดียว เอาพริกแห้งกับแป๊บเดียว เอาพริกแห้งเฮ็ดจังซี่เลยต่อ สวดๆ แล้ว เอา พอแล้ว ดังสวดแล้ว
มาเลยค่ะ
เอามันก็รู้จักยามแต่โส
ดังดีขึ้นมานี่
เออ
ดังดีปานหมา
อย่าฟ้าวอีกจักหน่อย
มันบ่ได้ดอก
พอแล้ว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 
มันหัวกันนี่
เออ
มันหัวกับมือแรก พูนไปลงเดือกๆพุ่น
ไม่สำเร็จค่ะไม่สำเร็จ
จ้าง จ้างก็บ่ได้เสียกูโลด
บ่ได้บ่ได้มือให้กันนักก็บ่ได้
เจ้านี่กับอะไรอุ้ยใบอันนี้มันยังไม่กรอบนะแต่มันเป็นสีมันอยู่ ใบแบบมีกับใบบักกูดเนี่ย
นี่แหละอีหาซอยเป็ด
จะมาใส่กูอีกเรื่องเท็ดยากไรสาวพญแหลม
ซอยแม่มันหยัง การเอาเนื้อแยกหนังออกมึงต้องเอาหนังมันออกมึงอย่าเพิ่งซอยหนังมึงก็ต้องเอาหนังมาต้มก่อน
บอเฮ็ดแบบง่ายเรื่องไปจะไปต้ม
อันนั้นละยากแบบมึงน่ะยาก อีหลี
เป็นอย่างมันก็จะเป็นล้วนใส่กันอยู่ไหม
แบบมึงยากล้วนกับซางบ่ได้ล้วนคือหนังมันต้องเอามาเฮ็ดให้มันสุกเอามาต้มก็ยังซอยมันยังซอยดี เรียบร้อยนะครับ นี่ก็สิมี ลาบเป็ดแล้วโอ้ยหน้าตาลาบเป็ด ผักที่ทอดไว้อันนี้แซ่บอันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ
นี่เราไม่รู้เวลค่าหรือเปล่ามันวะ
มันต้องทอดเนี่ย
อันใด
เจ้าอันเจ้าแบบไม่เวลค่า
อันนี้ต้มนะครับ
โอ้
ต้มไว้
แม่นี่ล่ะไปเอา ผู้ใดจังไปเอา
ต้มไว้พี่น้องครับนี่แหละ
เดี๋ยวไป อ่านพัฒนาท่าด้วย อาหรับเป็นเรื่องเหลือแถ
จักกินหูจักแต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นบ่เข้าใจเลย ตักมีถ้วย กินก่อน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 เป็นตา นี่เบิ่ง กินนี่ให้เบิ่งเด้อ
เออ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 
กินนี่ให้เบิ่ง
ไม่เกลือกัน
กรอบครับ ใบมีทอด แซ่บก็ใบนี่อีกเนาะแซ่บใบผงหุ่นเลยเด้อ
เอาคือสาหร่ายนี่
คนงานที่สไลด์
เอาอีหลีมันคือสาหร่ายนี่
เอ้ยมันคือสาหร่ายมันคือสาหร่ายทอดเลย
<laughs> ก็คือกินลง จะบ่กินเป็ดมื้อหลังก็ใช้ลาบไก่ให้กิน
แม่ธนาคารปิดเบิดสุดธนาคารเลยเหรอ
โอเคเจอกันคลิปหน้า